สวัสดีครับแฟนๆกระแสไทยลีกครับวันนี้วันพุธที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะวันนี้ยังมีฟุตบอลลีกของเอเชียอย่างญี่ปุ่นลีกครับรอบแปดทีมนัดแรกมาฝากกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันสามคู่วันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาคู่แรกครับ เอฟ ซี โตเกียวเจอกับซานเฟรชฮิโรชิม่านะครับ เอฟ ซี โตเกียวรอบก่อนหน้านี้เนี่ยผ่านสากันโทสูมาได้แบบหวุดหวิดนะครับด้วยการดวลจุดโทษผลงานห้านัดหลังทุกรายการชนะ ชนะหนึ่งนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองนะครับในบ้านห้านัดหลังนี่พวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง ส่วน ทีมเยือนนะครับอย่างซานเฟรเซ่ฮิโรชิม่านะครับรอบที่แล้วก็ชนะทีมจากเมืองหลวงอย่างโตเกียวเวอร์ดี้มานะครับก็บุกชนะมานะครับสามประตูต่อสอง ห้านัดหลังทุกรายการพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมเยือนห้านัดหลังเนี่ยชนะสามเสมอสองการพบกันล่าสุดของคู่นี้นะครับในนัดล่าสุดก็เป็นในบ้านของ เอฟ ซี โตเกียวในลีกนะครับเกมนั้นก็เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ครับน่าเสือให้ทางฝั่งทีมเยือนนะครับซานเฟรชฮิโรชิม่าเนี่ยบังคับชนะเลยนะครับสำหรับเกมนี้ผมดูแล้วเป็นเกมฟุตบอลสองนัดนะครับในรอบนี้แข่งกันสองนัดเย่าเยือน นัดแรกเล่นในบ้านของ เอฟ ซี โตเกียวผมว่าซานเฟรชอาจจะไม่เน้นเต็มร้อยเต็มสูบเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปเอาต่อในนัดสองที่บ้านก็ได้เพราะฉะนั้นผมว่า เอฟ ซี โตเกียวน่าเชียร์นะครับวันนี้ คู่ที่สองครับเตะเวลาเดียวกันหมดนะย้ำอีกทีก่อนนะเตะกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทุกคู่นะครับ คู่ที่สองไปดูคาชิวะเรโซครับเจอกับทางด้านของนาโกย่าแกมปัสนะฮะคาชิวะเรโซเนี่ยนัดที่แล้วในรอบก่อนหน้านี้เปิดบ้านชนะอวิสปาฟุกุโอกะมานะครับสองต่อหนึ่งผลงานโดยรวมห้านัดหลังเนี่ยก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองในบ้านห้านัดหลังทุกรายการชนะสามแพ้สองนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างนาโกย่าแกมปัสรอบก่อนหน้านี้พวกเขาบุกชนะโยโกฮาม่าเอฟมาโยโกฮาม่า เอฟ ซี นะมาสามต่อหนึ่งนะครับห้านัดหลังทุกรายการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมเยือนของพวกเขาก็ชนะสามแพ้สองการพบกันคู่นี้เกมล่าสุดนะครับในบ้านของคาชิวะเรโซก็เป็นนาโกย่าแกมปัสนะครับบุกชนะไปสองประตูต่อศูนย์คู่นี้ถือว่าเป็นบอลคู่ขี้สูสีนะครับนัดแรกได้เล่นในบ้านของคาชิวะเรโซน่าเสือให้คาชิวะเรโซเป็นต่อเล็กน้อยนะครับ คู่นี้ผมมองว่ามีสิทธิ์เสมอสูงมากๆนาโกย่าแกมปัสเกมล่าสุดแม้ว่าในลีกผลงานไม่ดีนะครับแต่ว่าโดยรวมเกมเยือนถือว่าใช้ได้แล้วบอลเกรดบอลไม่ได้ห่างกันนะครับเปอร์เซ็นต์ของคู่นี้ที่จะออกเสมอก็มีสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นกัดฟันเชียร์ไปที่นาโกย่าแกรมปัสละกันนะครับ คู่ปิดท้ายครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับเจอกับโตยามะนะครับทีมจาก เจ สาม หรือว่า เจ ลีก สาม คอนซาโดเล่ผลงานในลีกไม่ดีนะครับแต่ว่าบอลถ้วยรอบก่อนเนี่ยบุกชนะนากาโนะทีมจาก เจ ลีก สาม มาแบบคือจับด้วยการดวลจุดโทษนะครับเกมนี้ก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับทีม เจ ลีก สาม อีกครั้งห้านัดหลังทุกรายการของพวกเขาเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเป็นการแพ้มาสองนัดติดส่วนผลงานในบ้านห้านัดหลังของพวกเขาทุกรายการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง มาดูทีมเยือนกันบ้างครับโตยามะนะครับทีมเจลีกสามรอบที่แล้วถือว่าเซอร์ไพรส์ไม่น้อยนะครับเมื่อเปิดบ้านโดยจุดโทษเอาชนะทีมดังทีมแกร่งอย่างวิเชตโกเบมาได้ แต่เกมนี้ก็ต้องออกไปเยือนนะฮะเป็นบทพิสูจน์ละห้านัดหลังพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมเยือนห้านัดหลังไม่ดีนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามล่าสุดคู่นี้การเจอกันเนี่ยก็ต้องย้อนไปนู่นเลยครับ เจ ทู นะครับ เจ ลีกสองซึ่งคอนซาโดเร่ชนะไปกลับนะครับ คู่นี้น่าเสือให้เจ้าถิ่นนะครับคอนซาโดเร่ซัปโปโรบังคับชนะเกินหนึ่งประตูขึ้นไปหนึ่งประตูก็เฮแล้วนะฮะสำหรับคอนซาโดเร่ซัปโปโรผมมองว่าการกลับมาเล่นในบ้านของคอนซาโดเร่ต้องการเรียกความมั่นใจนะครับและเกมนี้เป็นโอกาสดีละเล่นในบ้านก่อนด้วยเพราะฉะนั้นจะเก็บชัยชนะไปได้ก่อนในนัดแรกอย่างน้อยๆหนึ่งประตูมีครับสำหรับคอนซาโดเร่ซัปโปโร อันนี้ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้ที่นี่ทุกวันในช่องกระแสไทยลีกของเราและทีมชาติไทยครับใกล้จะลงแข่งขันแล้วเดี๋ยวมาฟังวิเคราะห์กันนะครับสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้ครับ